สวัสดีครับทุกคน วันนี้ครับเรามาอยู่เกม Slendrina the Cellar มาครับ มา ว้าว ว้าว มีเรียกหลานด้วยสุดยอด ด่านที่หนึ่งกันเลย แน่นอน คนอย่างเราเนี่ย ผมว่าเป็นคนที่เล่นเกมผีเก่งนั้นต้อง easy ไว้ก่อน มา เฮ้ย ออกไปหน่อย ออกไปไม่ได้ โอ้ my god ไปครับ เราต้องไปตามหาหนังสือให้ครบตั้งแปดเล่ม โอเค อย่างนี้ไม่มี Slendrina มันจะมา jump scare เรานะ เผื่อใครยังไม่เคย อ้าว ล็อก โอ้ my gosh ว้าว เจอแล้ว เฮ้ย เออสวัสดีครับ โอ้ my gosh เออโอเค ไป ตอนนี้ยังไม่เห็น Slendrina ทางไหน ทางนี้ มันเหมือนเขากดเลย โอ้ ว้าว มันตัวอะไรน่ะ เออมาแล้วอ่ะ จะมาอะไรสองครั้ง โอเค อ๋อ ประตู โอเค ว้าว ไม่มีอะไร สุดยอด โอเค ไป ว้าว เปิดเองนี่ด้วยครับ สุดยอดเลย โอเค ในตู้ โอ๊ย ตกใจหมด โอเค มีตรงนี้ สามเล่มแล้วครับทุกคน ห้องนี้เข้าแล้ว โอเค เอ้ย อะไรอีกอะ จะมีอะไรแน่เลย โอเค ไปกันเถอะ ว้าว ตัวอะไรนะ หนู โอเค ว้าว ทางตัน ขอสักเล่มหนึ่งนะ Slendrina โอเค มันทางเดิม เอ้ย เสียงงี้ โอเค มีนะว้าวโอ้ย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  ไปไปไป โอเค มีหนังสือ เริ่มมาเลยคน Slendrina เจอกุญแจเก็บแบบ โอ้ย เสียงแหบ โอเค ในนี้ไม่มีนะจ๊ะ เสียงอะไรเนี่ย ถือมองซ้ายมองขวา ว้าว หนังสือ โอ้ไม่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  Slendrina ว้าว jump scare ไม่ตกใจหรอก ว้า โอเค มองซ้าย มองขวา โอเค ไปทางขวา ขวา ขวาดี ซ้ายร้าย เข้าไปจากขวาร้าย ซ้ายดี อ๋อ นี้ปลดล็อก โอเค มีหนังสือไหม ขอหนังสือหน่อย จะไปให้ ว้าว ว้าว เบิ้ลมาเป็นรถเลย โอ้ thank you ชืบห้าเล่ม มา ตู้ ในตู้ <coughs> ไม่มี ว้าว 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 ตกใจหมด โอเค ไป เปิดจ้า กุญแจ ห้องนี้ ไม่มี หายาอุ รอยเลือด มีรอยเลือด ใครตายในห้องนั้น ไปดูหน่อยดีกว่า คง โอ้ my god มันคือผี แต่ผมไม่ได้ดูหน้ามันเสียดายมากเลย โอ้ my gosh Slendrina โอเคครับ โอเค ทุกคนมา ต่อเลย โอเค ไม่มี มี มีไหนบ้าง ห้องนี้ไม่มี ไม่ใช่สิ อย่าเรียกว่าห้องเลย ห้องนี้ เปิดช่องแวบ ว้าว ว่างเปล่า ตรูล่ะ ตรู ตรูไม่มี ตรงนี้มีเก็บแป๊บ ว้าว เจ็ดเล่ม สุดยอด ว้าว กุญแจ เก็บหน่อย โอ้ my gosh Slendrina เหลือเล่มเดียวแล้วทุกคน เป็นกำลังใจด้วย ด้วยการกดไลค์นะจ๊ะ มาเลยจ้ะ โอเค ว้าว โอเค ไม่มี ไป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  โอเค ไม่มี โอเค ห้องนี้เช็คแล้วไม่มี เราต้องสำรวจให้ดูทุกคนนะ เผื่อเราไม่รอบคอบอะไรอย่างงี้ โอเค จะมาหรือไม่มา ช่วงแวบ ช่วงแวบ ว้าโอ้ย ทางไหน ทางไหน ทางนี้ ห้องนี้ ไม่มี ชึบ ไม่มี มันจะมีสักห้องไหมเนี่ย อืม ออกได้ไหม ไม่ได้ เฮ้ย ห้องนี้ อ้าว เจอแล้ว ไปไปไป บ๊ายบาย Slendrina ไปแล้วจ้า วู้ ออกไปอะ เออ ไม่ แกไปจากฉัน ไม่เอาไม่ วู้ ผ่านเว้ย วู้
สั่งแกร็บ